สบายดีและสวัสดีเด้
สบายดีพี่น้อง
อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสกุลสุกคน <coughs> สบายดีลูก
อืม สบายดีลูก
วันนี้มากินข้าวอยู่เพื่อนอยู่ซ่านกับลูกพ่อแม่พี่น้องเลย
สบาย
นี่
นี่มากินรวม
ของกิน
รวมกับลูกมานี่ได้
อันนี้กุ้งเผา ไก่ทอดข้าวผัดพ่อแม่พี่น้องเลยอันนี้หมูปิ้งเองอันนี้อันนี้สั่งมาแต่ห้านอาหารเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่อัน
หมู
สั่งมาให้ทั้งน้องสาธิตพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าน้องสาธิตบ่ได้ไปนำ
อืม
ก็เลยสั่งมาให้เพิ่นกินไปเอาจานมาแม่กินบ่ข้าวผัด
อืม
มิว เอาจานมาแบ่งเอาน้ำอ้ายไป
ไปเอาไปห้ามเอาแน่ลูกมันเอาบ่เทิงดอกไปลูก
เอาจานกับบ่วงเด้อ แบ่งให้มิวกินน้ำ
อืม เออแกะกินแค่บ่ลูก
แม่นมีตู้มีตู้ก็บ่เคยกินได้นี่มีตู้ก็มาพอดีมื้อนี้
อืม มาพอดีอยู่บัดนี้ที่เขาห่วมกับลูก
เหมาะเจาะก็เลย ได้มากินน้ำกัน
อืม
มีตู้มาพอดี
กินยังเหรอจะกินข้าว เออ
มีตู้เอาของมาให้ก็เลยมา
เดี๋ยว
อืม เอามาใส่ลูกก็บ่ได้ใส่เบิดดอก
อืม
ขอกินน้ำหอบเลยมันสิกินน้ำลูกนี่แหละอันนี้น่ะ
เอาของมาให้
อืม
ครับบริจาค
อืมครับ จะว่าบอกว่าให้เบิดเดือนนี่ให้ลูกซื้อว่ะผมมันซื้อว่ะ
ใส่
ได้เงินใส่
ปิดตูดมาทางนี้เลยครับ
รถให้นะให้ น้องมาโจมน้ำโจมน้ำซื้อว่ะ
มันมัน
อืม อันมันมาส่ง แกส่งโจมสลด
อันนี้มักมี่
อืม
เอ้ย
มันเขาได้
ข้าวเหนียวมะม่วง
อืม
กินบ่แม่สิ
มะม่วง
เอามาจ้ะเอาจ้า
ง่วงไหมอ่ะ
มาตักให้มา
เอาป้าตักให้ เบิ้งกินเบิ้งแม่
กินรสแกะกิน
บ่เคยกิน
บ่เคยกินจักเทื่อ
อืม
สั่งมาให้น้องสาธิตแล้ววันนี้แหละพอดีแม่ก็มาพอดีก็เลยได้กินน้ำกันให้น้อง
อืม
เคย
ไม่ได้ปิดบ่เนาะ
ไม่ได้ปิดบ่
เปลือกเปลือกอันนี้หมูสะท้องอบเองเป็นไก่ทอดสั่งมา
ปิดอ่ะ
ก็เลยได้
กุ้งใหญ่
กินไก่
เด้อนี่
เอาแม่ก็บ่เคยกินจักเทื่อตัวน้อยตัวใหญ่ก็
อืม บ่เคยกิน
บ่เคยกิน
กินแต่กุ้งนองนั่นแหละ
กินแต่กุ้งเมา ไม่เป็นข้าวเหนียวม่วง เป็นไงแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่
อืม
อ่ะ
แล้ว
กินมันกระปิดเอาไหมเนาะ
แซ่บ
มันนุ่มอ่ะ
นุ่ม
น้องสาธิตนะชวนไปใส่กับบ่ไปนะ
บ่ไปเลย
อัน เอฟ ซีว่าคือบ่เห็นน้องสาธิตไปเที่ยวน้ำว่ะ น้องสาธิตเพิ่นบ่ไปเพิ่นบ่อยากไป
เป็นยังหำยังบ่ไป
เป็นอะไรลูกคือบ่อยากไป
ไป
ขี้ข้านเหรอ
ไปดีกว่า
ข้านนั่งรถเพิ่นเป็นคนขี้ข้านนั่งรถแล้วก็เป็น บ่อยากไป ว่าบ่มีหมู่ว่าบ่ม่วน
ดูไปเบิ่งลิ้นกับแม่
อยู่เพื่อน
เอาดิ
บ่ไปนะ
บ่ไปชวนไปใส่ก็บ่ไป
อืม กุ้ง
เออ ไปกินข้าว หมู่ไปเบิดคนก็บ่ไป
อืม
ไปกินอยู่เฮือน ไปเลย สั่งมาให้เบิ่ง
มันจะห้ามกินข้าว
ทั้งแม่
ไทยเลย
ทั้งแม่เพิ่นมาก็เลยสั่งมา
สั่งยัง
สั่งกุ้ง สั่งไก่
แก้วเนี่ย
ข้าวเหนียวนี่
แก้ววะ
เบิ่งว่าไม่เท่ากินตัวนึงบดมือเขาบ่
ข้าวเหนียว
ยังกินบ่เป็นอยู่
อืมกินบ้าง
ตัวอย่าง
มันเป็นของหวาน
<laughs> บ่ยังก็บ่อยากคงกะ ซาดตาหำเอ
มันเหลือที่กิน
้ย
ของเทียบของซี่ของเตีย
อืมบ่เปลืองมันว่ะ
เขากินแต่กุ้งแล้วเหรอ
อืมกินแล้วลูก
แม่
ได้หลานเลย
อืม
แซ่บหมดเลย
อืมข้าวผัดแค่นี้เพิ่นกิน
คน ไปไปเที่ยวเลยว่าเลย
บ่ไป
ไป ได้เนาะ
ชวนไปแหกกับบ่ไป
มันจะบ่บ่วนไปได้ เรื่องไป
บ่แม่นว่าเฮาบ่อยากให้ลูกไปอะอยากให้ไปทุกที่แต่ลูกบ่ไป
อืม มันลางคนเลยไปเนาะอย่าไปหรอกคนน่ะ
ยังสะท้องจะไป เพราะว่าต้องไปซอยต้องหมู่เนาะซอยสบายเอาลูก
อืม
บ่ไปก็บ่ได้
ลูกกันไปน้ำบอก
น้องจะทิพย์กะชวนทั้งสบายกะทามตลอดแหละเป็นหยัง
กุ๊ก
น้องจะทิพย์บ่ไปบ่บ่
หมดแล้วนะ
เอามาเลย
เอฟซี ก็ว่าเป็นหยังคือบ่เห็นนั่นน้องจะทิพย์ไปจักเทื่อ
น้ำมาเลย อืม
ถามเจ้าโตแล้วเป็นหยังคือบ่ไปแม่ บ่ บ่อยากไปบ่
ได้กูอยากเที่ยวเลยกูหนังเลย เบิ่งแม่ครัว ต้นข้าวถ้าพนมน้ำเห็น
อืม
เอาไม่ได้เห็นดีไหน เขาบอกไปน้ำบักบุ้งนั่นเนี่ยกับมุกมันยังบ่เห็นมุกไปน้ำบักคุณบักเก เขาได้เห็น
คนบ่มักไป มักอยู่เพื่อน
อืม
ถ้ามึงกินข้าวผัดนี่มึงเบิดมึงกว่ามึง
อืม
ที่เขาบ่มักไปบางที่เขานั่งรถแบบมัน
แบ่งแบ่งให้บากุลนะลูก
วินหัว
ได้สิกินเบิดบ่นี่
เอาไว้เหรอ
แบ่งให้เรานะ
อืมเอามาช่วยแบ่งให้บากุลกิน
นะ
เช้าแบบขี่รถไปไกลวินหัว
คนบ่เคยไปนะจ๊ะ
คุณไหมมันคือเจ้า
อืม
มันคือเจ้า
บ่เป็นหยัง
กูอยากไปเบิ่งชาติทีเดียว
เดี๋ยวนะ
ผัด ผัดกัน
เมื่อเมื่อนี้ให้พาเบิ่ง
ทะเล
ท่าพนมนะ
ตา
อืม
ยังไม่ไปเลยเถอะ
บ่แม่น
บ่แม่พอแล้ว
เขาปัดนะ
พอบลูกกันเนี่ย
เบิ่งกินมึงในตอนนี้ยังงง
อืม ปลาหมึก
ๆอืมว่าพุง หมูเนาะ
บ่แม่นปลาหมึก ของเพิ่นมัก
อืม เออมันหมักได้
อืม
แม่แซ่ แม่
แซ่บบ่
แบบ
โอ้แซ่บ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 อยู่
อืมแซ่บแล้วล่ะ
อืม
แม่ไม่สนอะไรหรอกครับ พวกอาหารแบบนี้
อืม ให้ฉันกินใช่ไหม
ฮะ
มันบอกกินเหรอ
อ๋อก็เวทให้
อืม
เวทให้ลูกชายเหรอ
อืม อ่า คุณ
เราบนอนทำกินตอนคืนแน่แล้ว
อืม
อืม
ตอนน้อยมันกินก็จะขึ้น
เออ
มันมากด้วย
ได้มันตู้ชื่ออยู่ด้วยอย่าง
กินแล้วแกเอาฮะ
อืม
เนาะ
อืม
มากิน
อืม
ของของทะเลเหรอหมายว่า
อืม
กุ้งทะเลดิ
แพงนะ
ตัวใหญ่ๆกว่านี้ก็มีแล้วเนาะ
อืม
กุ้งมังกรนะ
อืม
ใหญ่เลยนะ
มันเนี่ยมันหลายเนาะ
ได้กิน
อืม
ได้กินแค่เดียวตัวเองก็กินเนาะ กินเลี้ยงแก่ตัวเองแก่บ่เป็นเนาะ เขาหวังเอา
ลูกกับบ่ค่อยมีแบบโอกาสได้กินข้าวนำกันหรอก แต่ละมื้อจะไปอยู่เสีย
จ้ะ
พอพื้นมือยุดกะบ่เห็นท่านหน้า มือบ่ยุดกะไปโรงเรียนเออยังเข้าใจ
อืม
แซ่บอยู่บ่ลูกแกง ของเพิ่นมากอยู่แล้วก็ว่า
ตำหูแซ่บแล้วนะ เอามากับ
มันทำหู
เอาเพชรโดดให้
แม่กินบ่
หอยก็ก็จำจ้อยเขาได้หอยก็บอก
แม่กินบ่
กินยก
เอาพี่น้องเจ้าอย่ากินหลายเจ้า
ข้าวเหมาเนาะ
เมาใช่ไหม
บ่
อืมกะเหมา
เมาแล้ว
บ่มันขนม
กะเหมา
เดี๋ยวคือข้าวเหมาให้
กะเหมา
เขาเอ้ย
อันนี้แข็ง ได้เบิดเลย
เป็นไงตุ
อืม
เร็วเลย
เป็นไง
เฮ้ย
หวาน
คนอ้วนก็จะเอาเรื่องกินร้ายคนอ้วน
นี่ไม่มะม่วงตัวนี้
อืม
ตัวนี้ข้าวเหมาเลย
หวานขึ้น
เขาเมา
อืม
เขาเมาเฮ้ย
วันที่ขึ้นรถสวงรับสวงรับปะ แซ่บแซ่บแซ่บ
ทุกคน
แซ่บเลย
มามา
ประมาณ
หวานแห้ง
อ่ะ
หวานแห้ง
อืมก็หวานแล้วจังบอกว่า มันเป็นของหวานเนาะ ไม่บอกว่าจะเจ้าอย่ากินหลายแล้ว
รู้เขา
ฮะ เอา ก็แล้วไปนั่งเจ้าอยาก
แม่กินที่ดอกแบบนี้ อันนี้เนี่ยเนี่ย
อืม
แกะกินที่ดอก
บอกว่ากับเขาก็แล้วแต่คน
อืม
อ่ะหลบไปบ่อย
อืม
ตู้อยู่เนาะ ให้บอกคนกิน
กิน
เอากินหลายตัว
กูกินอาหารเด้อ
อืม
อืม
อืม กินก่อน กินแต่กระปูกูนะ
อืม
อืม
ขอบคุณหน้าแล้ว
เมื่อนั่นก็เอาเมื่อขังไว้แล้วก็ เฮ็ดได้ได้กิน เห็นข้าวหัวหัวหอม
เพื่อนนะ
เห็นบักนาว แกะแล้ว ก้อยแล้ว
ใส่กับปูนะ
ก้อยกระปู
เดี๋ยวมึงโยนลูกขับไป
ลาดก็แซ่บแท้ แซ่บแท้ เขาไปหาคุดมาให้ไปเลย
ไป ใครล่ะ
ไหม
ไก่ทอดกินได้เด้อ
เหมือน ไปคุดเด็กกระปูตัวเดียว
อืม
เขาบอกให้คุด
นั่งไม่ดีอ่ะโทษหน่อยเถอะ
อีหล่า
มาโทษบอก
ที่ที่ก็ต้องเรียก
น้ำมันคุยข้างหน้า
หืมมันจะคุดคุณนะ
อ๋อจะหน้าเพิ่น
หาหาคุดทำไมนะ
อืม
หาให้
มันคมบ่
อืมไปกับนี่นี่นะ
หาหนู
ใช่ใช่
ตาย
น้ำมันคุยแล้ว
มาให้คุดชื่อว่าหน้าปะนะชื่อว่าตาหน้ากูปะนะมาให้มา โอ้ ที่ที่ตายใช่ปะ
เดี๋ยวนี้ กระปูเขาก็บ่ให้คุดเราไป
มา
อืม
ให้หนูมาปลา ให้หนูมาปลา
อืมแต่ชื่อเขาเอา น้ำหาหน้า
มันเลยขึ้นไป
มันบกมันก็จะล็อก
ไป บังละ
กุ้งเนี่ย เราไปกินแล้วอีแมวมาหลายครับ เอาแมว เดี๋ยวอิ่มละ
เพื่อนไปแห่บ่ไป ใช่หรอกพาไปกินไปยังก็บ่ไป มันบ่มักบ่มักไป
อืม มาบุญที่ทองก็ไปบ่ มาไปบ่
ไปเนาะ
อ่าแบบนี้
<laughs>
มัน
น้ำมันละ
อืมอืม
มันมาไปเที่ยวมันไปบุญไป
อืม
บ่มักไปเที่ยว บ่มักไปน้ำแม่
อืม
ว่านี่ไปเบิ่งลิง เรื่องมันกระโดดกอดหลังเนาะ
อืม
อืมลงลิง
อืม
ได้อยากหัวป่ะแม่
อืม
หัวแล้ว
อย่างหัวฉันญาติได้บอก
ทั้งหัวทั้ง ห้องตายไปแล้ว
อืมอ่า
เขาถือขนมเลย
เออมันอยากขนม
ถือมากล้วยอยู่ก็มันมาจับมาได้
บักกล้วยอ่ะมัน
ด้วย
ขนมมันมากขนมมากกว่า
อืม
กล้วยมันจะกินด้วย
หาบอกครบแล้วคนจริง
บอกว่า
อืม
ถ้าบอกมันคอยจับอ่ะมันก็คอยอ่ะ
อืม
ถ้าแบกให้มือสิคอยเอาคอยเอามันก็
คอยคอย อืม
มันไปลงลิง
อืม
มีลูกมันหลายกว่าปี
ไปสองมืออะไรลงเลย
ปีนั้นปีนั้นมีตัวใหญ่ปีนี้มันมีมันนะ
เราพูดต่อยมันจะแพ้เนาะ
มันมีตัวลูก
น้อยให้ว่ากับพวกกระบอก
อ้าวลูกมันเนาะ
อืม
ว่าอะไรวะ
มันโตกับอองลูกอะ
ออกลูก
เอาลูกอุ้มลูกคืออืมหาเฮาหาอย่างกัน
อืมแต่จะแป้งให้ว่าอะไรวะ
เอาไปแต่แพ้ลิงเนาะ
อืม
ช่วงนั้นเอาไปกับก่อนเอาไปซื้อกล้วย
อุ้มลูกว่าอะไรก็
เอาซื้อกล้วยมัน
อุ้มลูกกอดเฮ้ยกอด
ไปหาหาเที่ยว
อืม
น้อยนึงเลย
ลิงลงจ้ะ
ลูกมันนะ
ลูกมันน้อยหน่อย
อืมลิงลงนะ
แม่มันยังไงอยู่ปีนี้ลูกหลาย
ปีนี้ลูกมันหลาย
อืม
ปีนั้นลูกแม่มัน
แล้ว
หลาย
แบบปีนี้แบบว่า ลูกปีนี้ลูกปีกายอยู่อย่าง
อืม
อุ้มลูกกูโต
อุ้มอุ้มลูกสิ
อืม แค่ปลูกเขาผัด
แก
ห้านั่นน่ะห้านั่นห้าใหญ่ๆหิมน้ำแห่ ว่าเจ้าไปกินเจ้าบุไป
อืมไปโรงเรียน
แพงข้าววะ
แพงค่ะ
ตกแล้วหน้านี่มันเที่ยวคนเนาะ
แค่ปีกไก่ไป
ชื่อมันกล้วยหน่อยมันบ่เชื่อแม่แน่มันเบิดมันเห็ด
อืม
อืม
ยากนะวะ
จับ
ขึ้น
มี
มาจับ
ท่วมหัว
ขนมก็มากล้วย
ไอ้จะยิ่งน้อยไม่ออกไปลงวิ่งลงล่าง
งูว่ามันเลือกอะไรอย่าง
เลือก
เหรอ
มันเลือกเอาขนม
มันมาปะ
อืม
จับจับ
มันไม่ญาติเอาน้ำเฮา
เออจับมันเลือก
ลายโตกันมาหุ่มบ่บ่
มันญาติเออมันกอดเอาน้ำเฮา
อืม
เอาห้องกวดอะ
เฮาเป็นญาติมันสิ
มันฉีกถุงไปว่าหรอก
อืม
เนี่ย
มันญาติขนมเฮากิน
มันอยากกิน
หิวหิวกล้วยมันดึงเอาเครือเบิดอะไรนะ
อืม
มันบี
อืม
ให้ขนมกับกล้วยมัน
ว่าเฮายายให้แค่นั้นก็บ่เอาบ่
เอา
เอาอยู่เดี๋ยวเอาหิวไประวังมันเอาไปเบิดแหละ
อืม เอาหิ
อืม
ของแล้วมันรัดหน้ารัดหลังเนาะมันก็
ถ้าถ้าไปตะกี้กับพรเขาซื้อผู้เดียว
กอดแข้งกอดขา
ไปซื้อเบือนเขาถือเขาเห็ดถือเบิดนั่นเนาะ มันมันดึงเอาไปเบิดเอา
อืม
มันกินบ่ทันมัน
ทิ่มให้เป็นหมาแล้วมันแกะให้มันแกะเอาเบิด
มันแกะเองมั้ง
เขาทิ่มให้มันแกะเอง
แกอะไรกันยำ
แก้อยู่บ่
มันแกะเองมันนะแกะของไว้
ทุกคนเนาะ
มันมีตัวเฒ่าบัดนี้พะนะ คุณ ว่ามันมีตัวเฒ่าแน่พะนะ
ขนมก็มันแกะกินเองมัน
สงสัยยังมันตายแล้วบัดนี้พะนะ ตัวเฒ่าบ่มีปานใดบัดนี้พะนะ เบิ่งนะ
นั่นค่าแถวนั้นเคยบาบางอ้อมยังเบิด
เนื้อแล้วปลาหมึก
อืม กินรสปลาหมึกอ่ะมันไม่ได้มา
มาอ้อมบ่ได้แล้ว
เอามามันก็
อืม
เจ้าเป็นอิ่ม
ไปแม่นอยู่นอกมันมันไม่ได้ไม่ได้เข้าทางใน
อยู่นอกอยู่นอกคักกว่า
เขาจะเขาเลย
มันมันออกมามันแปลก
ข่อยแก้มันเบิด
อยู่นอกหลายกว่า บางทีรถมามันแล่นขึ้นฮอดรถเขา
อืมมาเรื่อยนึง
ย่านย่านบ่เป็นแล้วเนาะย่านมันน่ะบ่ครบดอกมันก็
บอกครบ
มันเขา
ถ้าห้ามบ่จับมัน
เอ้าเฮาก็จะโต๊ะมันนี่แหละวะ
อืมให้มันจับเขาได้ เขาจะไปจับมันไว้บ่ได้
อืม ข้างเฮาตีมันก็บ่ได้เนาะ
อืม
มันก็ให้อะ
ได้เฮ็ดเฮ็ดยังไงก็มันไว้
ง่ายแล้ว มันไม่กินทอดนะ
อืม
นั่นแหละเขาเอามือค้ำลงใช่ไหม
เห็ดแห้งก็มันบ่ได้ในแห้งมันอยากครบแล้ว
ข้าวยังอยู่ไรข้าว
อืมอิ่มละ
กินบ่ได้กินมัน มาจะอิ่มไว้
เห็ดคือบุกพริกก็มันคือเอาจ้ำ
เอาก็ น้ำจิ้มไก่
อืม
จะไว้ให้น้องสาธิตกินตอน อืม
ถูกไหม
จบน้ำจิ้มมันเนาะน้ำจิ้มไก่
อืม
มันอยากกินที่ไล่ครบกันก็มี
ฮักให้หนูนะ
เอาไป
เมยเขาเฮียนมา
อืม คือจะไม่ได้ละกู
ถือโอกาสมาพ่อพอดีเพิ่น
อืม
สิเบิดละหมักละแม่
บ่ได้
เลยก็เลย
เพิ่นกินเบิดไว้ละ
ไงอ่ะ
คนนั้นเอาคนนี้เอาคนมักคน
เอาเอามาด้วยนะ
นะ
เอามักนี่บ่
เป็นน้องพ่อ
เดี๋ยวให้ไม่ได้คอยชื่อกินเลย
กินข้าวอิ่มแล้ว
เออแม่เอาให้โอ๊ย
เอากินเอาทุกประกอบเอากาว
ลูกชายมา
ใช้ไม่ได้คอยชื่อกินเลยเป็นหมายยังไม่ชื่อ
โอ้ย เนี่ย
แม่ไม่ไม่
ข้าวเหนียว
แบบเนาะ
อืม แต่แต่เจ้าอยากกินหลายมันหวาน
ยาวครับ
โอ้ยหวานหุ่นนะ
คือเจ้าคือวันวันเริ่มกินแล้ว
อ๋อเบิดบ่
เบิดแล้วเนาะ
อืมยังมัน
ไม่ได้กินเนาะ
น้ำบริกินข้าวเหนียว
อืม คนใหญ่กินพอละ
มันกินแต่ วัดกับกิน
แม่ความเนี่ยคนใหญ่กิน
อันนี้เอาออกไปเทนอกเด้อขวดกุ้งเด้อ
อยากชื่ออยากชื่อเขาอีกมือน่ะ
เด้อให้หมากินเด้อ
อยากชื่อแล้วอีกชื่อท่าบัดตัวเอาเงิน กินข้าวมันติดหุ่นอ่ะ แซ่บดื่มกันไปทางนี้
แซ่บอยู่ทางอันนี้
แซ่บอยู่คนตัวเจ้าเห็นไงแม่กันนะเว้ย
มาจูให้เป็นคนนี้
อืม
กูไม่ได้หั่นเบิด
ส่งคือถึงละ
เอา
ว่าจังเด็กตัวน้อยนี่น่ะนี่น่ะ
ได้
แหนไปด้วย
อืมอันนี้ยังจีบ่ได้อยู่ห่า
อืมพออีกแล้ว
นี่นะ
เอาเบิร์ดอีกต้นไง
อืม
ด่า
กินข้าวกันพ่อแม่พี่น้องเลย
อืม
เอ๊ะเข่าเข่าในที่นั่นเลยนั่งเลย
ยังนะเขายังไม่กิน
อืม เข่าห้อง ไปให้น้องสาธิตกินตอนเย็นนี่จ้ะ
อืม
เดี๋ยวกับบ่ได้คอยอยากกินข้าวกินน้ำ
แม่จะไปเหรอ
ไปตัดผมเลยลูกเลยเงาเลย
แม่บอกคุณนะ
ตัด งานบ่เลย ชวนไปเที่ยวน้ำกับบ่ไป คนขี้ข้านนั่งรถ
อืม
เอาพื้นนั้นไปโรงเรียนกะนั่งหลังกระบะไปกับประตูนี่กะ
อืม
บ่นั่งทางในกะนั่งหลังกระบะมัก
อืม
เขียนตากลมตากแดดนะเออมัก
ของมากแล้ว
ลมบ่เข้าเนาะ
เบิดเจอเบิดเจออยู่แล้ว
อืม
นั่งวิวอ่ะโอ้เพิ่นว่าเพิ่นรอนะคะเนาะเบิดเจอเบิดเจออยู่อ่ะ
อืม
มึงแน่ไอ้ทิศนะแม่อ่ะอันเบิดเจอเบิดเจอเพิ่นว่าเพิ่นรอได้ค่ะ ผู้น้องเลย
ไปนั้นรถ อันนั้นบ่ก็จะว่ายาแล้วบ่เขา
ยาอะไรไปมันรถประตู
เออ
เฮาขี่รถจักรไปเฮาไปจอดอยู่ไปนำเรา
อืม
เพิ่นบ่มัก
อืม
อยากขี่หลังกระบะบ่ขี่ทางในกะตอนไปตอนมาคือกันนั่งหลังกระบะพู้นแหล้ว
เอาลมพัดเนาะแค่ไหนไร
มันเย็นปะ
เอามา
มันเย็นก็
และเบิดใส่ลมทีละ
แม่ไรมาก็บ่ได้เมาอะไร
ก็บ่เมา
คำลมน่ะบ่เมาชากูคือกันเขามาเข่า ลมบ่เข่าเลยเมื่อยเขา
บ่ได้มักอยู่ในแอร์ได้ มัก อันของเล่นเพิ่นก็ มักไปเล่นอยู่ป่าอยู่ดอนเพิ่นดอก บ่ได้อยากไปห้างไปนั่นน้ำหมู่ดอก
เที่ยวทุ่งนา เที่ยวทุ่งนาชมวิว
ตากแดดดำคือเหลืออยู่
ผายป้าเพิ่นกับผายไม่เท่า แทนเฮงเลยเนาะ
อืม
อืม แทนแทนหลังมันก็นอน
ว่าลูกอันอันเอฟ
นอน
ซี ว่าเป็นหยังคือบ่เห็นน้องสาธิตไป เที่ยวน้ำจักเทื่อไปจังได้ เอาไว้กินตอนเที่ยงแล้วลูกเด้อ
เอาลูกเขาไว้
เจ้าบริมีได้หาตอนเที่ยง ตอนแรกตอนยังก็แล้วแต่ แม่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็ถ้าเจ้าอยากเจ้าก็เว็บเอาเด้อ
อืม เอาบักเขียบมันต้องมากินไหม
กินแล้วจะ เจ้าหน้าที่ละคุณบน
หมอนี่ก็ไปกินข้าวนะกินข้าวนี่
ฮะ
ตาสิ
โอเคสน้องพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สะท้องกับสิจบคลิปไปแล้ววันนี้คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วแหละ
สบายดี
คลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัดสุขุทุกคนเด้อเนาะที่เขามารับชมคลิปของสะท้องที่บ่ข้ามโฆษณาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะไปแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
อืม อืม สบายดีแบบ